สวัสดีค่ะ วันนี้มีแดดนะคะ เช้าวันนี้วันดี วันนี้วันที่ 19 วันนี้มีแดดดู บนภูเขามีหิมะ วันนี้อากาศสดใสนะคะ วันนี้มีแดดค่ะ แต่บนภูเขาจะมืดๆอยู่นี้ประมาณ 2:30 วันนี้มีแดด พอแดดออกต้นไม้ก็ อยากได้รับวิตามินซีค่ะ เอาต้นไม้ พอวันนี้อากาศดีมีแดดออก เอาต้นไม้ออกไปรับ นี่มีต้นเก่าต้นใหม่นะคะ ต้นใหม่กับต้นเก่าก็ออก อันนี้ต้นเก่าก็ออก ดอก กล้วยไม้ เอาออกไปรับ แต่กล้วยไม้เขาจะชอบ ฮาร์ฟฮาร์ฟเขาจะชอบแสง ไม่เยอะ เขาไม่ชอบแสงแดด แต่ กล้วยไม้ก็เอาไป เขาไม่ชอบแสงแดดมากมาก แต่ก็จะเอาไว้แถวแถว ตรงกระจกตรงประตูนะคะ แต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ต้นไม้นี่วิวิจะเลี้ยงอย่างเงี้ย อันนี้เอาออก เอา เลี้ยงมาอันนี้1 ปี 1และ2 ปีไม่อันนี้2 ปีแล้วมั้งได้4พูดถึงเรื่องไง คาทูด วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่อง แชร์กันค่ะ เรื่องไงปลูก ตะบองเพชรไม้มงคล คักทูส ชีวิตก็ พูดถึงอันนี้นะคะวิก็จะสะสมนะคะ ดูสิคะน่ารักไหม เอาต้นเก่าๆมาจับใส่มาตัดใส่กระถางใหม่แล้วก็เลี้ยง มา อันนี้ เลี้ยงอยากว่าจะเปลี่ยนกระถางยังไม่ได้เปลี่ยนเลย อันนี้สูงจน แต่กระถางดูเล็กเล็กแต่ว่าดู ขึ้นสูงขึ้นไปทุกปี อันนี้5 ปี 5 ปีแล้วนะคะ ต้นเนี้ย ต้นในตะบองเพชร อันนี้ต้นไม้มงคล อย่าลืมนะคะ จะให้ไอเดีย ใครมีไว้ ดีต่อใจ ใครมีไว้ประจำบ้าน นะคะ อันนี้ก็คือความหมาย ปัดเป่า สิ่งที่ไม่ดีนะคะ อย่าลืม หาตะบองเพชรมาปลูกไว้ในบ้านนะคะ คาคทูส ฝรั่งเขาบอกว่าคาคทูสต้นเนี้ยภาษา และจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีดูสิคะเวลาออกดอกนี่จะสวยนะคะ อันนี้ ออกดอกแล้วก็จะแห้งๆนะคะ ใครมีไว้ประจำบ้านก็ นะคะ เอาไว้ปัดความหมายปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจาก ตัวเราและครอบครัวนะคะ Schützen oder gegen etwas nicht gut นะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้สูงมากแต่ว่ากระถาง เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดู สูงอันนี้เลี้ยงมา5 ปีต้นนี้ ได้สามหน่อ แต่ไม่มีต้นเล็กขึ้นมาเลยค่ะ เนี่ยเลี้ยงมาไม้มงคล เจริญมาเลย5 ปี 5 ปี5 ล้าน <laughs> ใช่ค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้เป็น ใครมีไว้ในบ้านนี้จะใครจะมาทำอะไรเราไม่ได้นะคะ แต่เราเพราะว่าเราเป็นคนดีคิดดีทำดี นะคะ อันนี้ได้4หน่อแล้วนี้เปลี่ยนมาใส่ตะกร้าหัวใจน่ารักนะคะ แล้วก็จะคุยกับ เอาไว้ในบ้านแล้วก็ฟอกอากาศได้ด้วยอันเนี้ย ป้องกัน อุบัติเหตุเพศภัยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็รีบ ทำตามที่บอกนะคะ รีบไป มีไว้ประจำบ้านมันจะดีนะคะ ได้ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจาก บ้านเรา แล้วก็ปกป้อง ตัวเราออกไปทำการทำงานชีวิตเรานะคะ ไม่มีอุปสรรค หรือว่าใครจะมาคิดไม่ดีก็ ต้นไม้อันนี้ก็ ความหมายดูสิคะกำลังงอกดูสิ มันสูงแต่ยังไม่วิวิยังไม่เปลี่ยนดู อันนี้ งอก ข้างบนเล็กๆข้างล่างใหญ่ๆใหญ่ๆดูสิ เพราะว่าเฮงๆทุกปีอันนี้5 ปีหรือ5 ปีต้นนี้สูงมากดูกระถางน่าสงสารมากว่าจะเปลี่ยนอยู่ แต่อันนี้ อย่างกล้วยไม้นี่ดูสิบานก็เลยกล้วยไม้นี่กระถางใหญ่หน่อย แต่อันนั้น นะคะ อย่าลืมนะคะ Vivi ชอบธรรมชาติค่ะ อย่างกระถางนี่ก็ชอบกระถาง ไม้แบบธรรมชาติ เราอะไรก็ช่างเฟอร์นิเจอร์ในบ้านชอบ Vivi จะทำ ชอบธรรมชาติชอบไม้นะคะ ขนาดพื้นก็ ปาเกตนี่กำลังจะ โต๊ะอาหาร ก็ไม้มันดูแล้วมันไม่เบื่อค่ะ มันดูแล้วมันมีความ สดชื่นดูสิคะไม้ อันนี้ทำ กระถางผักตบชวามั้งสวยเนาะ กระถางดูมีหอยย้อย อันนี้ก็ อยู่ในบ้านอันนี้ก็ ความหมายของ กล้วยไม้กล้วยไม้ใครมีกล้วยไม้ก็อย่าลืมนะคะสัญลักษณ์แห่ง ความอุดมสมบูรณ์สัญลักษณ์แห่ง ความอ่อนนุ่มระมุนระไม ดอกไม้ นะคะไทยออคิดใช่ ทุกวันนี้ก็มันก็ทั่วโลกแล้วค่ะปลูกต้นไม้นะคะชอบดอกไม้ก็ อย่างหมวกนี่นะคะอันนี้หมวกนี่ ฝีมือจากเชียงใหม่นะนี่ดอกไม้แห้งๆเขาก็ไม่ทิ้งเขามาทำหมวก เอาต้น ไอ้ต้นหวายมาไม่ใช่ต้นหน่ออะไรนะ หน่อ พืชอะไรไม่ใช่ผักตบนั่นมาทำหมวกสวยเนาะ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ต้นเก่าๆวิวิก็จะมาจัด ใส่กระถางใหม่มันก็ทำให้ดู สวยงาม หาง่ายๆบางทีเราไม่ต้องซื้อถ้ามันเก่าเราก็มาตัดออกจัดใหม่นะคะสวยไหมคะ วิวีชอบอยู่บ้านมีความสุขอยู่กับบ้านค่ะ ชอบแต่งบ้านดูแลบ้าน นี่ความหมายของไผ่นี่ รูปนี้ อย่างไม้ไผ่นี้มีความหมายทำเฟอร์นิเจอร์ได้ทุกอย่าง ก้านมะพร้าวนั่น กิ่งก้านมะพร้าวก้านมะพร้าวนะคะ มาทำเป็น ประดับประดาในบ้านต้นไม้ไม้ไผ่นี่ก็แข็งแรงนะคะ อันนี้วิวิปลูกได้ปลูกปีที่แล้ว ซื้อมา7 ฟรัง แต่ตอนนี้ ดูสิคะวิวิเอาไข่ใส่เยอะไหม ไข่ ถ้าเราทานไข่ เสร็จหรือจะเอาไข่เป็นลูกลงไปแค่นั้นไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยอะไรเปลือกไข่วิวิก็ไม่ทิ้งนะคะอันนี้ต้นนี้ อันนี้งอกใหม่อันนี้ลูกแต่โตกว่าแม่อันนี้ซื้อมา7 ฟรัง แต่ถ้าซื้อต้น นี้อยู่กับวิวิได้ปีหนึ่งงอกขึ้นมาอีกแล้วงอกขึ้นมา อยากได้อีกอันหนึ่งอยากได้อีกแล้วเอาไก่ เปลือกไข่เวลาชอบกินไข่กินไข่กินสลัดแค่นั้นค่ะ หุ่นดีฟิตเนสเปลือกไข่ก็ไม่ทิ้งนะคะเปลือกไข่ไม่ทิ้งเปลือกไข่ไม่ทิ้ง เอามาใส่ ดอกไม้ สวยงามไหมคะ ให้ ความคิดไอเดีย เลิศๆนะคะดูแลต้นไม้เปลือกไข่ ทานแล้วอย่าไปลงขยะทานแล้วเอาใส่ต้นไม้นะคะ ดูสิคะสูงขึ้นสูงขึ้นอันนี้ ใหม่อันนี้งอกใหม่แต่ว่าสูงกว่าต้นแม่อันนี้ลูก อันนี้ลูกนะคะชอบ อันนี้ กลางคืนใครมีอยู่ในบ้านหรือห้องนอนนะคะ ปลูกไว้นะคะ จะฟอกอากาศหลับสบาย หลับแล้วไม่อยากจะตื่น แต่ Vivi ต้องตื่นออกกำลังกายตี 5ติดตั้งแต่สมัยมาอยู่สวิส17 ปี ตื่นทำ ห่อแซนด์วิช ห่อข้าวห่อน้ำเก็บลูกเก็บผัวไปทำงานแล้วเฮาก็จังมาไปทำงานของเฮานะคะ โอเคโอเคนะคะ อย่าลืมวันนี้ ใครมีไว้ในห้องนอน กำลังเลี้ยงต่ออยู่วิกำลังเลี้ยง จะทำให้เราหลับสบาย ต้นนี้ต้นฟอกอากาศนะคะ ลิ้นมังกร ใช่ค่ะ ลิ้นมังกรค่ะ เฮงๆ รวยๆ นะคะ ความรู้แลกเปลี่ยนกัน ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi นะคะ ช่องไทยสวิสค่ะ อย่าลืมกันนะคะ บางคนก็ทำวันเดียวได้เป็นพัน Vivi ทำ2 เดือนได้10 กว่าคน แต่ไม่เป็นไรชอบทำเพราะว่าช่วงนี้เกษียณอายุไม่ได้ไปทำอะไร เรียนทำ คลิปเรียนทำวิดีโอ เรียนเป็น ยูทูบเบอร์ให้ความคิดแก่เพื่อนๆทั่วไปทั่วโลก เราก็มาแลกเปลี่ยนกันค่ะ โอเคนะคะ